อันตัวกูกำเนิดเกิดที่เมืองพระรถ คือเมืองพนัสธานินบุรินทร์ใหญ่ชลบุรีเมืองทองของอำไพชื่อว่ากทมยิ่งใหญ่เมืองไทยแลนด์จุดกำเนิดสืบสานตำนานนวดเหยียบเป็นตำนานพร้อมเพียบให้สุขแสนต้นตำรับการนวดเหยียบมีแบบแปลนมรดกที่ยากแสนสืบต่อไปกูจะสร้างตำนานในการเหยียบให้ต่างแดนพร้อมเพียบพิสมัยเป็นความรู้ให้ลูกหลานสืบสานไปเป็นอาชีพเสริมไว้ในชุมชนเป็นศาลาเรียนรู้มีครูสอนเยาวชนอย่านิ่งนอนหรือสับสนเป็นตำนานการเหยียบในชุมชนเป็นอาชีพเลี้ยงตนตนแก่ชราอนุรักษ์ไว้ให้กูตายจากให้ลูกหลานไม่ยุ่งยากหรือค้นหารักษาไว้ให้สุดซึ้งติดตึงตราไม่ยุ่งยากค้นหาลำบากใจเชิญพี่น้องลูกหลานทานความรู้วิชาเหยียบของกูที่สดใสประจิตจริตกายหมอเหยียบไทยเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่หมอไทยแลนด์ เมืองพระรถมันเป็นเมืองเก่าของอำเภอพนัสนิคมแล้วผมก็ชอบคำว่าเมืองพระรถมากเลยทำไมถึงเป็นชื่อหมอบ้านนอก มันจะมีเพลงหมอบ้านนอกครับ มีเพลงหมอบ้านนอก ซึ่งเป็นเพลงที่แบบพอฟังแล้ววันหนึ่งถ้าเราได้เป็นหมอจริงชื่อนี่แหละคือชื่อเรา ผมเนี่ยเป็นแพทย์แผนไทยเมื่อก่อนนี่เขาจะเรียกว่าใบใบประกอบโรคศิลปะ แต่ตอนนี้เขาเรียกใบประกอบวิชาชีพผมสอบได้มาสิบสี่ปีแล้ว ทำไมถึงไม่ไปเปิดคลินิกไม่ได้ชอบสไตล์นวดแบบคลินิกสไตล์แบบบ้านๆคือให้มันเป็น ชื่อเราที่เป็นแบบว่าหมอบ้านนอกอะไรประมาณนี้ผมทำงานอยู่ที่สาธารณสุขจังหวัด ก็ใช้นวดราชสำนักนะมาจากเส้นตรงของราชสำนัก แต่วันหนึ่งในเมื่อเรามาเรามามาอยู่กับบ้านเราเป็นตัวเราเอง ก็เริ่มพัฒนามาว่าถ้าเราเกิดใช้เท้าต้องทำยังไง พัฒนาลองลองใช้เท้าจากการที่เราเป็นหมอแผนแพทย์แผนไทยมาเนาะ แบบ เหยียบยังไงให้มัน ไม่อันตราย ด้วยพื้นฐานของหมอหมอแพทย์แผนไทยเนาะกับการกดจุดรักษากับการมาใช้เท้าครั้งแรกก็เมื่อประมาณสักสี่ห้าปีละ เริ่มเริ่มเริ่มขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆจากที่แบบไม่เคย ใช้ราวเดี่ยวนะมันจะเป็นราวเดี่ยวเมื่อก่อนนี่ราวเดี่ยวก็ยังไม่มีผ้าขาวม้า จนกระทั่งวันหนึ่ง เหยียบมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งลูกค้านัดไว้แค่เนี้ยแต่มาโอ้โหเต็มคัน เราอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยเอาผ้าขาวม้ามาในครั้งแรกในการที่เอาผ้าขาวม้ามาเนาะ ไม่รู้ทำไงเอาผ้าขาวม้าผูกแล้วเหยียบเลย คือการเกิดครั้งแรกของว่าทำไมต้องใช้ผ้าขาวม้าใช้ราวนั่นคือครั้งแรก จนกระทั่งพัฒนามาเรื่อยๆ ปรับมาเรื่อยๆเหยียบมาตลอดนะมั่นใจว่าเหยียบมาตลอดแล้วก็ กระทั่งมาใช้ราวคู่ราวคู่ครับใช้ราวคู่แล้วก็ใช้ผ้าขาวม้าคู่ เพื่ออะไรเพื่อที่เรา save ตัวเรา save คนไข้ คนไข้น้ำหนักประมาณร้อยโลเราก็เหยียบได้ เป็นน้ำหนักร้อยโลยกก็ไม่ไหวหลังก็จะหักแล้วก็เอาผ้าขาวม้าผูกโยงขึ้นมา แล้วก็เพื่อเพื่อผ่อนแรงเราแล้วก็เหยียบลง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆคนที่เป็นเยอะ เราเนี่ยสามารถนวดได้หมดเลย ตัวเล็กก็เราหาอุปกรณ์ในการมีหมอน มีหมอนเอามารองรองอย่างไงเพื่อความปลอดภัยเหยียบง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอกครับเพราะว่ามัน มันต้องรู้สรีระร่างกายต้องรู้อนาโตมีต้องรู้อะไรหลายอย่างอะไรที่สมควร เขาเรียกนะอันตรายไม่อันตราย ข้อห้ามข้อควรระวังต้องรู้หมดเลย แล้วแล้วแล้วคนที่มาเรียนที่นี่ ส่วนมากแล้ว ที่มาที่ที่ที่มาวันนี้ที่มาที่มาในกลุ่มเนี่ย เป็นหมอมืออาชีพแล้วทุกคนเลย ทุกคนเป็นหมอมืออาชีพเลยนะครับแต่ว่าเขามีร้านเป็นของตัวเองมีอะไรเองเขาก็สนใจวิธีการเหยียบว่าเป็นการทุ่นแรงเขาก็เลยเข้ามากันมาร่วมกลุ่มเนี่ยเนี่ยครั้งเนี้ย เป็นครั้งแรกที่ที่เราได้เปิดศูนย์มาศูนย์ผม เปิดมาเมื่อก่อนนี้ศูนย์ผมเนี่ยมันอยู่เป็นลักษณะว่า นวดแค่หน้าบ้านเนาะจนกระทั่งทางอบตทางผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาบอกว่าความรู้เรามีนะเราอยากให้ ทำเป็น เอ่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ได้ไหมซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยผมทำได้แล้วเขาบอกกับความรู้มันได้เขาทำได้ อะไรประมาณเนี้ยก็เลยเริ่มทำมา เมื่อเสร็จเมื่อประมาณสักเจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมานี่เองนะถ้าพูดถึงเรื่องนวดเนี่ยมันละเอียดนะมัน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 ทำต่อแต่ทำต่อชีวิตคนอ่ะ มันมีโอกาสที่จะพลาดถ้าเราไม่เข้าใจนะเออสำหรับคนที่มีพื้นฐานที่สนใจจะเข้ามาเรียนนะครับจะเข้ามาเรียนอ่ะมันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าไม่มีพื้นฐานเลยต้องเรียนแบบข้อห้ามข้อควรระวัง ข้อห้ามข้อควรระวังเนาะ กับการสอนพื้นฐานน่ะอาจจะหลายวันอาจจะอาจจะเรียนไปชุดจึงห้าวันก่อนแล้วกลับมาอีกห้าวันใช้ระยะ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับในการที่จะออกไปได้แต่ยังไม่ได้จบนะครับต้องต้องต้องเข้ามาศึกษาเรื่อยๆประมาณนี้นะ จนกระทั่งมีความรู้สึกว่า ต้องต้องเรื่อยๆต้องต้องต่อเรื่อยๆมาจะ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 เก่งจะจะไปได้ไกลขนาดก็ต้องต่อไปเรื่อยๆด้วยการแบบเข้ามาอยากมีความรู้ก็เข้ามาเสริมเข้ามาเสริมเข้ามาเสริมอะไรประมาณนี้แล้วก็คนที่เคยมีมีเป็นหมออยู่แล้วสนใจก็เข้ามาเป็นลักษณะว่ามาต่อยอดนะเขาเรียกต่อยอดนะ ก็ มาแค่บอกว่า วิธีการที่นวดคืออันไหนเหยียบแล้วอันตรายนะเราต้องมีวิธีการ save คนไข้ เหยียบยังไงเขาอันตรายประมาณนี้แล้วก็ ต้องเรียนประมาณสามวันถึงห้าวัน อาจจะมาที่ละสองวันแล้วกลับไปซ้อมไปคุยดูก่อนแล้วก็อีกสองวันมาเรียนใหม่อีกสามสี่วันมาเรียนใหม่หลังจากจบไปแล้วทำงานเสร็จ เรื่อยๆอยากเข้ามาทบทวนก็มาได้อีกอะไรประมาณนี้ศูนย์ผมรับตลอด